มาเริ่มกันเถอะ ฉันสามารถทำได้ดีกว่าทุกคนแน่นอน เอาเค้กมา ทาครีมให้ทั่ว แบบนี้แหละ ทำอีกชั้นหนึ่ง ยิ่งใส่ครีมเยอะก็ยิ่งอร่อย แค่นี้ก็น่ากินแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ถึงตาฉัน เดี๋ยวฉันแสดงวิธีทำเค้กอร่อยๆให้ทุกคนดู เค้กของฉันต้องอร่อยที่สุด เป็นเค้กสีแดง แล้วก็มีครีมอีกเล็กน้อย มันต้องออกมาสุดยอดแน่ ฉันต้องการเวทมนต์นิดหน่อย ใช่แล้ว จะเป็นยังไงถ้าฉันเอาเค้กของสาวๆมา จงมาหาฉัน อีกนิดนึง มาทำเค้กที่น่าทึ่งกันเถอะ สุดยอด บีบครีมเล็กน้อย อีกชั้นหนึ่ง ต้องอย่างนี้สิ ดีจัง เป็นไงสาวๆ มาดูกันว่าใครจะทำได้ดีที่สุด งั้นฉันจะทำต่อนะ เพิ่มครีมสักหน่อย จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ โห เจ๋งจัง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันเพิ่มช็อกโกแลตลงในเค้ก มาลองกัน แบบนี้ยิ่งทำให้เค้กอร่อย ทีนี้เรามาละลายกันเถอะ ว้าว ดูสิ พลังของฉันมันละลายได้น่ากินมาก น่าอร่อยจนอยากกินเองด้วยซ้ำ ช็อกโกแลตไหลเยิ้ม ดีจัง ต่อไปมาตกแต่งเค้กของเรากัน เพิ่มความสวยงามที่หน้าเค้กโดยใช้ครีมสีส้ม วิเศษไปเลย บีบอีกเยอะๆ จนเต็มหน้าเค้ก มันออกมาน่ากินมาก สวยงาม วาเนสซ่าออกมาไม่เลวเลย แต่ว่าฉันทำได้ดีกว่า ใช่ ฉันต้องการเวทมนต์สักหน่อยเหมือนกัน ฉันมีพลังพิเศษ ว้าว เจ๋งไปเลย หืม มาตกแต่งเค้กด้วยเบอร์รี่กันเถอะ ใช่ ฉันชอบพลังของตัวเองมากๆ เหลือเชื่อ ตกแต่งได้สำเร็จแล้ว เค้กออกมาวิเศษจัง ว้าว สาวๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาของฉันต้องตกแต่งเค้กเหมือนกัน มาเพิ่มเมฆที่ข้างๆกันดีกว่า ว้าว นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ น่ารักจัง มีเมฆแล้ว ที่หน้าเค้กด้วย และก็ต้องมีสายรุ้ง ว้าว สวยจังเลย เสร็จแล้วค่ะ โห มีเค้กสวยๆให้ได้ลองมากมาย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากชิ้นไหน ทุกชิ้นดูน่าทึ่งจริงๆ งั้นก็มาเริ่มจากชิ้นนี้กัน อืม สายรุ้งสวยมาก อร่อยจริงๆ ต่อไปก็มาลองตัวเค้กกัน ใช่ มันอร่อยจริงๆ เหลือเชื่อไปเลย มีตั้งหลายสีแน่ เอาล่ะ มาลองชิ้นต่อไปกัน อืม ดูน่ากินมาก ต้องลอง อืม อร่อยมากๆเหมือนกันชิ้นนี้ ไปกันต่อเหลือชิ้นสุดท้าย มาลองดูกันเถอะว่าจะเป็นยังไง ว้าว นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ น่าทึ่งมาก อืม ชิ้นนี้อร่อยจริงๆ จนหยุดกินไม่ได้แล้ว สิบเต็มสิบไปเลย ใช่แล้วชิ้นนี้ชนะ ผู้ชนะก็คือคิม ยินดีด้วย เย้ ฉันชนะแล้ว ฉันทำเค้กได้อร่อยที่สุด เอาล่ะ และครั้งนี้ฉันต้องการกินแซนด์วิช สาวๆ ใครจะทำได้ดีที่สุด มาเริ่มกันเลย เย้ ครั้งนี้ฉันต้องทำให้ดีที่สุดแน่นอน มาเริ่มจากเทแป้งใส่ชาม ดีมาก จากนั้นตอกไข่แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่นมและผสมให้เข้ากัน มันต้องอร่อยมากแน่นอน คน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 ใช่ ระวังด้วยนะ ทีนี้ฉันต้องการน้ำเชื่อม แล้วก็เวทมนต์นิดหน่อย เยี่ยมเลยแบบนี้แหละ จากนั้นก็เทใส่ลงไปในชามเยอะๆ น่ากิน เน่ฉันก็อยากใช้เวทมนต์เหมือนกันนะ มาลองละลายช็อกโกแลตกัน ไฟอีกนิด ไฟอีกหน่อย แรงอีก โอ้โอดูเหมือนว่าฉันใช้ไฟแรงเกินไป ฮะ วาเนสซ่าคุมพลังของตัวเองไม่ได้ ทีนี้ดูนะว่าฉันจะทำยังไง เทส่วนผสมของเราลงในเครื่องทำวาฟเฟิล ดูสิสีฟ้าออกมาน่ากินมาก อืม ทีนี้ก็รอดู เอาล่ะสาวๆเป็นยังไงกันบ้าง ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หั่นขนมปังเป็นแผ่นๆเท่าๆกัน แผ่นแรกแผ่นที่สอง เพิ่มไส้ลงไปมีเบคอนที่อร่อยแล้วก็ชุ่มฉ่ำ จากนั้นก็ปิดด้วยขนมปังมันต้องอร่อยมากแน่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันต้องใช้เวทมนต์แล้ว ฉันต้องการผลเบอร์รี่สำหรับแซนด์วิชของฉัน ดีจัง จากนั้นก็เพิ่มครีมเล็กน้อย ดีจัง ประกบขนมปังแผ่นที่สอง แซนด์วิชแสนหวานของเรา เอาไปแช่ในตู้เย็นของฉัน ใส่เข้าไปแล้วก็รอสักครู่ สุดยอด สาวๆทำเสร็จหรือยัง ดูเหมือนว่าของฉันจะได้แล้ว ได้เวลาออกมาอืมกลิ่นหอมจังเลย เอ้ย ร้อน ร้อนจัง เอามาใส่จาน เพิ่มมาร์ชเมลโล่เพื่อความอร่อย นี่มันต้องน่าทึ่งมาก วาเนสซ่าช่วยหน่อยได้ไหม โอ้ ตรงนั้นแหละ ฉันต้องการไฟของเธอ เจ๋งจัง มาร์ชเมลโล่ละลายแล้ว อืม นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ประกอบด้วยวาฟเฟิลอีกชิ้น สุดยอด เราพร้อมแล้วค่ะ โอ้ ได้เวลาลองแซนด์วิชที่สาวๆทำมาแล้ว ทั้งสวยและแตกต่างกัน ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่ฉันตั้งตารอ มาเริ่มจากชิ้นนี้กันเถอะ อืม ดูสิไส้ยืดมาก มันคือมาร์ชเมลโล่นี่นา สุดยอด อืม อร่อยจังเลย นี่มันดีมาก มาชิมกันต่อ น่ากิน ต้องกัดสักคำ อืม ไม่ นี่ไม่ใช่แบบที่ฉันชอบ ไปกันต่อ แล้วเรามีอะไรอีก อืม ฉันต้องการมีด มาหั่นดูกัน ดูสิว่าในนี้มีไส้เยอะมาก อืม อยากลองเดี๋ยวนี้แหละ มันอร่อยมากจนอยากกินให้หมดเลย ดีจัง ฉันรู้แล้วว่าใครชนะ ทีน่าคือผู้ชนะ ฉันเหรอ แซนด์วิชของฉันอร่อยที่สุด ฉันทำเอง เอาล่ะสาวๆ ครั้งนี้ฉันต้องการมิลเชคใครจะทำได้ดีที่สุด มาดูกัน เอาล่ะ งั้นฉันจะเป็นคนเริ่ม ฉันต้องการส้มและเวทมนต์เล็กน้อย มามะมาหาฉัน ทีนี้ก็คั้นน้ำผลไม้สำหรับเครื่องดื่มของเรากัน เยี่ยมมาก ฉันจะแสดงวิธีทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดให้ทุกคนดู โอ้โห จากส้มใหญ่ๆเหลือแค่นี้เองเหรอ เอาส้มมาอีก คั้นน้ำผลไม้เยอะๆ นี่คือวิธีที่ดีที่สุด เธอเอาส้มไปใช้หมดเลยเหรอ ฉันต้องการอีก อีกลูก บีบ น้ำผลไม้เยอะๆ คิม เธอเอาส้มของฉันไปหมดเลย เหลือแค่เม็ดเล็กๆโฮฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้ว ฉันมีไอเดีย เอาแก้วมาใส่จุยซี่บอลรสผลไม้ และจากนั้นเราจะทำเครื่องดื่มเจ๋งๆ ด้วยไอศครีมมาละลายกัน ด้วยไฟของฉัน อีกนิด ว้าว ไอศครีมละลายแล้ว เทใส่แก้ว ทีนี้ก็บีบวิปครีม เยี่ยมมาก ปิดฝา และอย่าลืมหลอด แล้วฉันจะทำไงดีนะ อืม นึกออกแล้ว ฉันต้องการส้มเหมือนกัน มาทำน้ำส้มกันเถอะ น้ำส้มเยอะๆยิ่งอร่อย นี่มันเจ๋งไปเลย และจากนั้นใช้พลังของฉันทำให้เครื่องดื่มเย็นนิดหน่อย อีกนิดนึง สุดยอด และสุดท้ายติดโลโก้สำหรับเครื่องดื่มของเรา ติดไว้ตรงนี้ ว้าว เครื่องดื่มพร้อมแล้ว ได้เวลาลอง เอาล่ะ มาดูกันว่าเครื่องดื่มแก้วไหนดีที่สุด เริ่มจากตรงนี้ก่อน อืม กลิ่นหอมเหลือเชื่อ และรสชาติล่ะ รสชาติก็ดีเหมือนกัน อะไรต่อ นี่คืออะไรเนี่ย มาลองกัน อืม ไม่เลวไม่เลว ไปกันต่อ รสชาติจะเป็นยังไง โอ้โห แก้วนี้อร่อยมากๆเลย ต้องดื่มอีกดื่มอีก ใช่แล้ว นี่คือเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุด รอบนี้วาเนสซ่าชนะ ว้าว เย้ ฉันชนะแล้วสาวๆ เครื่องดื่มของฉันอร่อยที่สุด ฉันชนะ สาวๆ ตอนนี้ไมลี่เป็นบาร์บี้ตัวจริง ส่วนทิฟฟานี่ก็ดูเหมือนแบรดอย่างที่เรารู้กัน บาร์บี้เป็นสีชมพูทั้งตัว ส่วนแบรดเป็นสีดำทั้งตัวเลย มาเริ่มจากค็อกเทลกันเถอะ ว้าว ฉันมีส่วนผสมอร่อยๆมากมาย มิลค์เชคสีชมพู ส่วนฉันมีมิลค์เชคสีดำและของตกแต่งสีดำสุดยอด ฉันชอบสไตล์นี้ ไมลี่คิดอะไรได้เหรอ ฉันอยากลองชิมค็อกเทล มันดูสวยมาก และรสชาติก็ดีจังเลย ว้าว มาเริ่มจากนูเทลล่ากัน ต้องเปิดฝาก่อน เราเข้าสิอ๋ออีกนิดนึงนะ ฉันสามารถจัดการได้ บาร์บี้สามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่อะฉันเปิดนูเทลล่าไม่ได้ งั้นก็ใช้เล็บที่แหลมคมของฉัน ทีนี้ใช้กระบอกฉีดยาดูดนูเทลล่า แล้วก็มาตกแต่งแก้วของเรากัน ใช่แล้ว สวยจังเลย ต่อไปเราจะใช้ glitter ที่กินได้ มันเปล่งประกายและก็งดงามมาก เป่าไปที่แก้ว ดีจัง ทีนี้เครื่องดื่มของฉันก็มีประกายสวยงาม น่ารักจังเลยฮะจากนั้นใช้พัดลมเป่าส่วนที่ไม่ต้องการออก ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งสวย โอ้ขอโทษนะทิฟฟานี่ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมเคลียร์ก้อนเมฆ glitter ให้นะทันทันอะไร ทำไมฉันเป็นสีชมพู ไมลี่ แบรสไม่ชอบสีชมพูนะ มันไม่ใช่สไตล์ของฉัน ฉันต้องแต่งหน้าใหม่ มันต้องสวย เฮ้ เฉียว เลิศมาก และเรียบร้อย ตอนนี้ฉันกลับมาสวยครั้งหนึ่ง เมื่อกี้สวยออก ตอนนี้น่ากลัว เฮ้ย ฉันไม่สนใจเธอหรอก มาเริ่มตกแต่งเครื่องดื่มของฉันกันดีกว่า เริ่มกันที่วิปครีม บีบวิปครีมลงไปบนเครื่องดื่ม สุดยอด ที่มันอร่อยมาก ทีนี้ก็มาตกแต่งด้วยโอริโอ และก็เพิ่มน้ำตาลสีดำ ลูกกวาดช็อกโกแลตและก็หลอด และมีเยลลี่ ขนม และ sprinkle ที่เข้ากันกับมิลค์เชคของฉันได้อย่างลงตัว ใช่แล้วดูมีเสน่ห์จริงๆ แทบจะรอไม่ไหวแน่ ทีนี้ก็ตาฉันบ้าง ตกแต่งด้วยมาการอง jelly bean และโรย sprinkle สีชมพู น่ารักจังเลย มันต้องอร่อยมากแน่นอน อยากจะลองแล้วล่ะ อืม อร่อยเหลือเชื่อ ใช่ของฉันก็อร่อยเหมือนกัน ไอศครีมสีชมพู กลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่ และของเธอล่ะทิฟฟานี่ ส่วนฉันมีไอศครีมสีดำดูสมบูรณ์แบบ ต้องลองซะแล้ว ชิมสักหน่อย โอ้ใช่เลย มันน่าทึ่งมาก อยากจะกินอีกสักช้อน มากกว่านี้ ไอศครีมทำไมถึงอร่อยขนาดนี้นะ อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าจู่ๆก็หนาว แต่ฉันอยากกินอีกช้อน ฉันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะหมดเอ้ยมีบางอย่างแปลกๆกันแล้ว ฉันกำลังโดนแช่แข็ง แข็งซะแล้วเออเออเอาออกไม่ได้ จริงเหรอทิฟฟานี่น่ากลัวจังเลย ต้องรีบช่วยเธอแล้ว ทำยังไงดีอะโอ้ไอเดีย ใช่แล้ว ฉันจะใช้ไดร์เป่าผม มาทำให้เธออบอุ่นกันเถอะ เป็นไง ใช่ได้ผล หยุดนะไมลี่ พอแล้ว อุ่นแล้วล่ะ ปิดไดร์เป่าผมเถอะนะ ขอบคุณที่ช่วย โอ้ยผมฉันพังหมดเลยอะให้ยืมหวีนะ อาจจะช่วยได้ งั้นก็มาลองกัน ใส่หมวกไว้ดีกว่า ลองกับเธอสิไมลี่ แน่นอน แต่ฉันไม่อยากถูกแช่แข็งอะก็เลยมีไอเดียดีๆ มาอุ่นไอศครีมกันเถอะ ให้มันละลายไปเลย ไม่งั้นฉันคงแข็งตายแน่ ทีนี้ก็สามารถดื่มได้แล้ว มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย สุดยอด ไมลี่แบ่งฉันด้วยสินะ ฉันเป็นเพื่อนเธออะไม่ อะไร โอ้งั้นก็ได้ แต่เธอรู้อะไรไหม ฉันมีไอเดียดีๆเหมือนกัน มาแกล้งไมลี่กันเถอะ ถังขยะต้องมีแมลงสาบแน่นอนอ้ายเหม็นจังเลยอะโอ้นั่นไงแมลงสาบ ทีนี้ก็โยนใส่ไมลี่กันไปเลยไป เร็วเข้า อยากเห็นเธอจังเลยจะทำยังไง อืม อะไรอะอะไรฮะนี่มันฝันอะไรชัดๆเลย มันคือแมลงสาบจริงๆ เอามันออกไปนะ สุดยอด ทีนี้ฉันสามารถดื่มน้ำของเธอได้แล้ว อืม อร่อยจัง ว้าว มันคือเบอร์เกอร์สีชมพูหวานๆสุดยอด อยากลองแล้วล่ะ ทิฟฟานี่แล้วเธอได้อะไรอะส่วนฉันมีเบอร์เกอร์และเบคอนแสนอร่อย เจ๋งจังเลย มันต้องอร่อยแน่ๆ ไมลี่ไม่ใช่สำหรับเธอนะ กินสีชมพูสุดเพี้ยนของเธอไปสิ เบอร์เกอร์ของฉันก็อร่อยเหมือนกันนะ จะลองเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ อ๋อในนี้มีเยลลี่ด้วย สุดโปรดของฉันเลย อร่อยจุง ฉันชอบมากๆ ใช่แล้ว เฮ้ย ทำเป็นเวอร์ เบอร์เกอร์ของฉันอร่อยและก็ชุ่มฉ่ำมาก ใช่แล้ว นี่มันเหลือเชื่ออร่อยมากจริงๆ อะไรอะ ทิฟฟานี่เธอ ไม่ เธอกินได้อร่อยเกินไป แต่เบอร์เกอร์ของฉันก็อร่อยเหมือนกันนะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะถ่ายคลิปของเธอไว้ในขณะที่เธอกินมูมามนี่ แล้วทำไมต่อหน้ากล้องเธอถึงกินแบบสวยๆล่ะ เมื่อกี้ยังมูมามอยู่เลยอะเธอดูอะไรที่ติดทั้งในคลิปแล้วก็รูปถ่าย ไม่ยุติธรรมอะทำยังไงดีเนี่ย อืม อร่อยมาก ฉันมีความสุขจริง ไม่จริงนะไม่ยุติธรรม ทิฟฟานี่เธอทำได้ยังไงอะฉันแค่เป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นเกินไป โอ้เอาจริงเหรอ ไม่สำคัญหรอก ช่างเถอะ เอาล่ะ ทำอะไรต่อดีนะ ฉันต้องการซอสสตรอเบอรี่ มันจะยิ่งทำให้เบอร์เกอร์ของฉันยิ่งอร่อย บีบใส่ถ้วยซอส ทีนี้เราก็มากินมาการองกัน จิ้มซอส แล้วก็มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย เจ๋ง ฉันอยากกินช็อกโกแลตกับซอสสตรอเบอรี่ เยี่ยม ดีจังเลย ฉันชอบอ๋อแล้วถ้าเพิ่มซอสรสเผ็ดอย่างตาบาสโคลงในซอสสตรอเบอรี่ของไมลี่ล่ะจะเป็นยังไง สักสองสามหยดเท่านี้ก็พอแล้ว จุ่มอมยิ้มลงในซอสสตรอเบอรี่ ทีนี้ก็ลอง อืม อร่อยอ๋อเผ็ดจังเลยอะปากฉันกำลังลุกเป็นไฟฮ่าไม่ ไม่ใช่ที่เบอร์เกอร์ของฉันนะ โอ้มันไหม้หรือเปล่า ไม่นะ โอ้ แต่ว่ามันดียิ่งกว่าเดิมใส่ข้างในละลายไหลเยิ้มมาลองกันเถอะ แบบนี้ยิ่งอร่อย อร่อยยิ่งกว่าเดิมซะอีก ขอบคุณนะทิฟฟานี่ที่ทำสิ่งนี้เพื่อฉัน ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะเลย